ครับจากสาวสวยจากบ้านแขกฮะสี่แยกบ้านแขกพีเซ็กนะครับ จากกรณีที่ชนมาเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ฮะเด็กบ้านโป่งครับ เมืองโอ่งมังกรโอเค ไฟหน้าสีไฮบริดครับ แล้วเดี๋ยวมาพบอีกคลิปหนึ่งฮะคลิปตัด ด้วยรุ้งฮะตัดคิ้วด้วยรุ้งนะครับ โอเคอันนี้หุ้มข้างนอกก่อน หุ้มก่อนป้องกันก่อนครับคนรักรถเท่านั้นที่จะรู้โอเคครับ มาครับ หลังจากเติมคิ้วฮะ สีสันจะเป็นแบบนี้เลย โอเค ปั๊บเข้าไปนี่ไง แบบนี้ครับ ได้ป้องกันด้วยได้สวยด้วยนะครับขอบพระคุณพีเซ็ก จากสี่แยกบางแขกครับเด็กเมืองโอ่งฮะ เด็กบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรโอเค ครับยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ด้วยนะครับเพชรเกษม63ครับพี่น้องครับ โอเคครับ
เขาก็นั่งทำตั้งแต่5 โมง ไม่เห็น ไม่ว่าง เออก็ไปเจอซิลิคอนไง